ชอบสีนี้อ่ะทุกคนชอบสีนี้มากเลยอ่ะโอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ
น้องเกณนะครับ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเซอร์ไพรส์หลานกันค่ะ
ใช่แล้ว
หลานที่ไม่ได้เจอกันมาสิบปีแล้วค่ะเราเจอกันตอนเด็กๆเกดเกดก็อาจจะจำไม่ได้ด้วยซ้ำ
ใช่อาจจะนานแล้วก็ได้
อืม ใช่เกดอาจจะตอนนั้นเกดยังแบเบาะอยู่เลยค่ะยังกินนมแม่อยู่เลยค่ะลองกินดูอีกทีไหมคะไม่ไม่เอาใช่ไหม
ไม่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  ไม่เอาไม่เอา
<laughs> นั่นแหละค่ะยังเล็กๆอยู่เราจะมาเซอร์ไพรส์ด้วยการซื้อโทรศัพท์ให้เขาค่ะ
โอ้
ซื้อโทรศัพท์รุ่นไหนรู้ไหมคะทุกคน
รุ่นไหนมาคะ
รุ่นชาไข่มุกค่ะ
ฮะรุ่นชาไข่มุก
ใช่
รุ่นอะไรรุ่นชาไข่มุก
ดูดกินได้เลย ไอโฟน สิบเอ็ด ไงคะ
อ๋อ
ใช่ไหมอะมันเป็นรูๆปะมันใช่
มันใช่ชาไข่มุกเหรอมันไม่ใช่กล้องเหรอ
ใช่หรือเปล่าทุกคนวันนี้เราจะมาดูหน้ากันเขาอะค่ะคือเขาว่าอยากได้มานานแล้วเราก็เห็นว่าเขาบ่นๆหน้าเฟซอะไรอย่างเงี้ยอยากได้โทรศัพท์ใหม่โทรศัพท์จะพังแล้วอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะซื้อ
อ๋อ
ไอโฟน สิบเอ็ด ฟาดหน้าเขาเลย
โอ้โห
โทษฐานที่ไม่ได้เจอกันสิบปีนะคะเราไปดูหน้าหลาน
แม่แม่
Papapha กันเลยจริงๆอะลูกหลานมีหลายคน
ใช่
แต่เนี่ยคือเขาอะมาทำงานที่นี่เริ่มโตแล้วเริ่มทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยไปเดี๋ยวยังไงเราจะพาไปเจอเขากันเลยค่ะ
ใช่แล้วครับ
ไปค่ะโอเคค่ะตอนนี้นะคะเราก็เจอหลานของเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ชื่ออะไรคะ
ชื่อยโมสจ้า
โยโมที่เป็นนมมาเหรอคะ
เออ
<laughs> ใช่ไหมเกด
เขาเลิกผลิตไปแล้วมั้ง
ไม่น่าใช่
เออ ก็คือพอ
น่าจะเลิกผลิตไปแล้ว
พอตั้งชื่อนี้เขาก็ไม่ผลิตอีกเลยเกด
อ๋
เออ
เขาก็เลิกผลิตอีกเลยเขาก็มาผลิตเป็นคนแทนไงวันนี้เราจะไปกินอะไรกันดีคะโยโม
อ
อืม
ชาบูใช่ไหมชาชาบูใช่ไหม
กินกินหมดทุกอย่าง
อ๋อกินหมดทุกอย่างเออเราขึ้นมาชั้นบนด้วยนะคะนี่แถวนี้มันก็จะมีโทรศัพท์ขายเยอะเลยเนาะ เดี๋ยวถ้ายังไงเราลองเข้าไปดูในสตูไหมอยากได้โทรศัพท์ใหม่ไหมเกด
อยากได้เอาจริงจัง
อยาก อยากได้อะไร
อยากได้อยากได้หูฟัง
อยากได้หูฟัง
ใช่อยากได้แล้วอยากได้อีก
หูฟังมันคือโทรศัพท์ปะวะไม่ใช่นะ
เออ
เออบอกบอกว่าอยากได้อยากได้โทรศัพท์ใหม่แต่อยากได้หูฟังหมายความว่าไง
อยากได้อะไร อยากได้ทั้งสองอย่าง
ใครก็อยากได้โทรศัพท์ใหม่จริงๆอะตอนแรก Papapha ก็ไม่อยากได้หรอกแต่ว่าตอนนี้อยากได้ ไอโฟน สิบสองอะ
ไม่ไม่ไม่
เออเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันไป เข้าไปดูกันดีกว่า นี่ค่ะทุกคนหลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะคะในร้านเนาะก็เป็นยังไงสวยไหม
สวย
สวยจริงๆชอบไหม เนี่ยใจจริงอะ <laughs> ชอบมากอะชอบสีนี้อะทุกคนชอบสีนี้มากเลยอะโอ้แต่สีดำก็สวยเนาะ อยากได้ไหมอะ
อยากได้สีดำอ่ะ
อยากได้สีดำอยากได้ไหมอะ
เฮ้ยอยากได้ดิ
พี่พาซื้อให้เอาปะ
จริงไหมเนี่ย
เออจริง
เฮ้ย
จริงๆพี่ซื้อให้เอาปะ
เท่าไหร่
สามหมื่นกว่าบาท สามหมื่นกว่าบาทเอาไหมอะถ้าพี่ซื้อให้จริงเอาเปล่า
เอา
ต้องกราบนะเว้ย
เออ
เออต้องว่าเออด้วยนะต้องกราบเลยนะยังไม่ได้บอกแม่เลยนะเดี๋ยวซื้อให้เลยโอเคปะ
ฮะ
ซื้อให้แล้วผ่อนเองไงทุกคน หรือว่ายังไงฮัลโหลพี่พาเออเดี๋ยวลองดูนะว่าเราอะชอบสีไหนเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเราชอบสีไหนบ้างเนาะ อันนี้สีทองเนี่ยเห็นไหมคือถ้าเป็นเมื่อก่อนอะสมัยก่อนอะเจ๊จะชอบสีทองมาก
อืมแต่มันแต่สีทองมันจะไม่ค่อยมันไม่ใช่แบบเนี้ย
อะไรก็จะแบบ ใช่แต่ตอนนี้มันไม่เออใช่มันไม่ใช่แบบนี้อันนี้มันคือขอบทองแล้วตรงนี้สีเหมือนออกขาวๆ
อืม ใช่ ออกขาวทอง
มองงี้ก็ดูทองนะนี่ในในกล้องดูทองนะแต่ของจริงดูขาวๆแต่ว่าป้าพาชอบสีนี้แต่โยมโมชอบสีดำเนาะ
เออ อืม
งั้นก็
มันออกเทาๆ
เออ
ถ้ามันโดนแสงอ่ะ
งั้นก็ต้องแบบนี้เลยน้องเอาสีดำมาเครื่องหนึ่งอย่างนี้วะ <laughs> อันนี้ดีไหม นี่นะราคาทุกคนก็มีตะลึงกันบ้างนะคะ สามเก้าสามหก ไปค่ะจัดไปค่ะซื้อเลยเพราะว่าเจ๊รวยอยู่แล้วน้องเกด <laughs> กราบเลย น้องเกดเอาไหมคะ
ไม่เอา
อ๋อน้องเกดไม่เอา
กลัวกลัวผ่อนเอง
กดกดเองอันนี้ดีอันนี้ดีเกดอันนี้ใช้ได้อันนี้ชอบซื้อซื้อ
อะ
อ่ะ
ดูสิทุกคนมันมีลงทะเบียนแบบนี้ด้วย
คำกิ่ง คำกิ่งคำกิ่ง
ดูสิ
ทำไมฉันเป็นฉันเป็นนายอะเธอฉันเป็นนางสาวไม่ได้อะ
นางกดกดสิ
อ๋อได้ได้ได้
ได้แล้ว
อาชีพอะไรดีอะอื่นๆ
อาชีพสุจริต
อาชีพอื่นๆใช่เขาลงทะเบียนกันอย่างนี้เลยนะเพื่อจะให้แบบใบออกใบกำกับภาษีค่ะ
<laughs> นี่ดูดิมีกดอย่างนี้ด้วยมาฮะ สุดยอดมาก ใช่ ง่ายง่ายลงแป๊บเดียวได้เลย
และ ใช่แล้วก็ให้เขาอะไปเรียกเก็บกับโยมมดเอาเอง <laughs> อันนี้นี่ไหม
อันนี้ได้ อันนี้ได้
เอาไม่มีทับอะทับมันต้องเปลี่ยนภาษาก่อนไหม โอ้ยเนาะนี่ทับเห็นไหมดีนะฉลาดอะเรียนมาเยอะบอกให้เรียนเยอะๆบอกแล้ว
ไม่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 
โอเคนะคะทุกคนเราได้แล้วค่ะเปิดให้ดูหน่อยค่ะเปิดข้างในโอเคนี่ค่ะสีดำนะคะสวยมากๆเลยค่ะทุกคนสวยงิบงิบปิ๊บปิ๊บเลยนะคะ นี่ค่ะ ลืมเอาให้ทุกคนดูข้างในนะเขาจะมีแค่สายชาร์จนะเขาจะไม่มีหัวอะแดปเตอร์กับหูฟังมาให้นะคะ นี่ค่ะสวยมากโอเค ไปค่ะ ใช่ <laughs> ต้องเอาอีกสักเครื่องอันนี้นะคะใบเสร็จเขาสามารถเอาไปสอยดาวได้ด้วยค่ะเราไปสอยดาวกันดีกว่าค่ะถูกใจสิ่งนี้ค่ะป้าพาถูกใจสิ่งนี้นะคะ นี่ค่ะทุกคนต้นซากุระใหญ่มากเลยค่ะ เห็นไหมคะตะลึงเลยค่ะนี่ค่ะพี่เขาอยู่นี่ค่ะนี่เราจะทำการสอยดาวนะคะเราซื้อเครื่อง ลงชื่อให้ด้วยน้องเกดจะเป็นคนสอยค่ะ โอ้โห ดาว นี่ดาวโถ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  ดาวจริงๆนี่ดาวจริงๆทุกคนไม่ได้ดาวหลอกนะ ดาวจรัสฟ้าดูมีทุกสีเลยสีเหลืองสีขาวเกดดวงเฮ้ยนี่เงิน เงินดอลลาร์
ร้อยดอลเลย
อ๋อไม่ใช่เป็นบัตร gift voucher ก็คือดาวเห็นดาวไหมเกตเห็นดาวไหมเกต
ดาวจะทิ่มตาแล้ว
อ้าวไม่เห็นเลยอ่ะว่าเห็นเห็นลูกน้อยหนา
นี่ นี่ถือกล้องอยู่นี่ดาวถือกล้องอยู่นี่
ป่ะ อ๋อดาว
น่ะมันมีหลายสีเกตเลือกได้เลยเห็นไหมเนี่ยอันนี้สีฟ้า
จะชอบสีฟ้า
นั่นไง เออ <laughs> เอาเลย
อ้าวสีน้ำเงินสวยกว่า
เอาสีน้ำเงินสวยกว่าอ่ะไปจัดไป กิ่งเขาหักปรับหนึ่งพันบาท
ไม่ไม่ไม่
ใบเสร็จเดียวได้อันเดียวเหรอหนู ค่ะ ได้เบอร์เก้านะคะ
เออ
ได้เบอร์เก้า
เรื่อง ไปเสร็จเดียว จะเอาไปเจ็ดอีกไหมอ่ะ
เออจริง ได้เบอร์เก้าทุกคนได้อะไรคะ
gift voucher ของพี่มาก่อนนะคะห้าร้อยบาท
โอ้ gift voucher ห้าร้อยบาท
นี่เลยให้ให้เลย
ค่ะ
ครับไม่
นี่นะคะเราก็ได้ gift voucher ค่ะเบาๆค่ะ ส่วนลดห้าร้อยบาทนะคะแต่เราต้องซื้อให้ครบ สี่พัน ก่อนถึงจะได้ลดห้าร้อยนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเสียประมาณ สามพันห้าร้อย เท่านั้นเองเบาๆนะคะเบาๆโอเคค่ะเราก็ได้เครื่องมาแล้วนะคะเป็นยังไงคะถูกใจไหมคะหน้าตานี่
มากเลยอ่ะ
<laughs> ดีมากเลยค่ะดีต่อใจ
ดูตาด้วยเป็นสระอะไร
สละอี คือแบบดีมากค่ะไม่ได้เปลี่ยนโทรศัพท์นานแค่ไหนแล้วอะ
หลายปีแล้ว
หลายปีแล้วเหมือนกันเลยอะนะ
เออเหมือนกันเลยนี่คืออะไร เอาใหม่สักเครื่องเนี้ย
อยากได้มากเลยทุกคนอยากได้อยากได้อยากได้เกดไม่อยากได้เหรอคะ
ก็ก็กลัวผ่อนอีก
อ๋อประมาณนี้อีกแล้วนะคะโอเคค่ะเรียบร้อยแล้วเนาะวันนี้ก็สนุกสนานกันไปเนาะใครสำหรับใครที่จะซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วก็ลองเอามาให้ดูเนาะ ไอโฟน สิบเอ็ด ไอโฟน สิบสอง ช่วงนี้เขาไม่มีอะแดปเตอร์ให้แล้วนะก็ตามนั้นเลยนะคะในคลิปนี้ป้าค่ะ
อังกฤษ
โยโมส
<laughs> เดี๋ยวโพดลากันไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกนอนไปแล้วบ๊ายบาย
เจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอน บาย
นี่นะคะทุกคนเราเอามาติดฟิล์มแล้วค่ะ แล้วก็มีเคสขายด้วยนะคะฟิล์มวันนี้นะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะทุกรุ่นเลยค่ะเป็นแบบเต็มจอด้วยนะคะ น่าสนใจมากๆค่ะ แม่ค้าสวยมาก ทำไมโยมดไม่ซื้อเคสอันแพงอะคะ <laughs> โยมดไม่กล้าเหรอคะเกรงใจพี่พาใช่ไหมคะอ๋อเกรงใจแล้วก็เลยมาซื้ออันละร้อยแทนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ
ใจ ใช้ให้คุ้มไง
ร้อยเดียวใช่ใช้ให้คุ้มเลยอ่ะลองเลือกดูค่ะนี่นะคะจะเอาเป็นลายแบบฟุ้งฟิ้งแบบผู้หญิงก็ได้นะคะ เดี๋ยวทุกคนจะถามว่าพี่โยมดผู้หญิงผู้ชายอะคะอย่างเงี้ยเดี๋ยวน้องมาถามนะ เดี๋ยวจะตามมาเอางงไหมเห็นไหมตอบยากอะบอกแล้วของอย่างนี้นะคะ
หลานยังบอกว่าเป็นผู้ชายเลยอ่ะ
อ๋อเหรอหลานยังพูดอย่างนั้นใช่ไหมคะ